ชั่งน้ำหนักทารกแรกเกิด หน่วยเป็นกรัม วัดรอบศีรษะ ส่วนที่นูนที่สุดของศีรษะ occiput ผ่านหน้าผาก frontal วัดรอบอก ผ่าน nipple line วัดความยาว จากส้นเท้า ผ่าน coccyx ถึงส่วนที่นูนที่สุดของศีรษะ occiput ตรวจร่างกายตามระบบ ตรวจศีรษะ ลักษณะศีรษะสมมาตรกัน ไม่มี caput succedaneum หรือ cephalhematoma ตรวจใบหู ลักษณะใบหูอยู่ในระดับหางตา ขนาดปกติ No preauricular skin pit and hemorrhage ตรวจคอ No web neck ตรวจจมูก มีรูจมูกทั้งสองข้าง มีผนังกั้นสมบูรณ์ ตรวจปาก ลักษณะมุมปากอยู่ในระดับเดียวกัน No cleft lip cleft palate No teeth No tongue tie ตรวจแขนขาเคลื่อนไหวได้ตามปกติ กำลังแขนขาดี ยาวเท่ากันทั้งสองข้าง No polydactyly No syndactyly ไม่มีเท้าปุด club foot ตรวจลักษณะหัวนม ขนาดหัวนม 3-4 มิลลิเมตร AP diameter Transverse diameter 1:1 สมมาตรกัน No barrel chest ตรวจสะดือไม่มี bleed ซึม มีเส้นเลือด 3 เส้นชัดเจน ตรวจอวัยวะเพศชาย รูเปิดท่อปัสสาวะปกติอยู่ปลาย penis Epispadias ไม่มีภาวะถุงอัณฑะบวม No hydrocele ลักษณะถุงอัณฑะมีรอยหยักของถุงอัณฑะชัดเจน ไม่มีสภาวะเพศก้ำกึ่ง ตรวจทวารหนัก มีรูทวารหนักปกติ วัดปรอททางทวารหนัก 1-2 นาที ตรวจบริเวณหลัง No sclerosis No spina bifida มี Mongolian spot บริเวณก้นทั้งสองข้าง ฟังปอดทั้งสองข้าง No crepitation both lung Lung clear ฟังหัวใจ อัตราการเต้นของหัวใจ ลักษณะการเต้นสม่ำเสมอ ฟังบริเวณท้อง Bowel sound positive วัดค่าออกซิเจน sat ติดเครื่องมอนิเตอร์ออกซิเจนที่มือขวา ประเมินการหายใจขณะที่ทารกหยุดร้อง 1 นาที ประเมิน reflex ตรวจ reflex sucking reflex response Rooting reflex response Moro reflex response Tonic neck reflex response Stepping reflex response Plantar reflex response Babinski reflex response ตรวจการหลุดของข้อสะโพก Ortolani Maneuver Test ไม่พบความผิดปกติ